สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับช่างตั้มหวานเย็นนะครับ ก็มีเรื่อง มาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องเดิมๆนะครับที่ ผมพยายามพูดให้ลูกค้าหรือเพื่อนๆที่ติดตามเพจเนี่ยฟังอยู่เสมอนะครับ เรื่องของการเปลี่ยนน้ำมันคอมนะครับ มันสำคัญยังไงนะครับสำคัญ ความสำคัญของมันคือมันช่วยในการหล่อลื่นคอมเพรสเซอร์ นะครับ ทุกตัวที่อยู่ในรถนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อมีน้ำมันคอมหมดนะครับ จะมีมากมีน้อยขึ้นอยู่กับรถแต่ละรุ่นนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ถึง สองร้อยมิลลิลิตร ประมาณนี้นะครับ ทีเนี้ยระบบมันมีอยู่เท่านี้เองอ่ะพอมันขาดอ่ะมันก็สร้างความเสียหายให้กับ คอมเพรสเซอร์ ค่อนข้างมากนะครับ บางคันอาจจะพังเสียหาย สิ้นเชิงเลยจนกระทั่งอาจจะพังถึงขั้นทำความเสียหายต่อคอมเพรสแผงคอยล์ร้อน แผงคอยล์เย็นนะครับ ส่วนต่างๆพังหมดนะครับ เพราะฉะนั้น แนะนำควรเปลี่ยนทุกๆ หกหมื่น ถึงแสนโลนะครับ เปลี่ยนเถอะมีประโยชน์นะครับอ่ะมาดูเคสกรณีที่ ที่ ไม่ได้เปลี่ยนบ้าง ถ้าไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยอย่างคันนี้ เอ่อมาสด้าสองนะครับคอมพานาโซนิกนะครับไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเลย แต่น้ำมันขาดนะครับน้ำมันขาดเพราะว่ามีจุดรั่วซึมนะครับ ก็ คอมมีเสียงดังนะครับ เนี่ยอาทิตย์นี้เปลี่ยนคอมไปแล้วเนี่ยกี่คันดูสิ อันนี้สวิฟเหมือนกันน้ำมันคอมรั่ว รั่วตรง O-ring นะครับเปลี่ยนคอมเหมือนกันคอมมีเสียงดังนะครับเพราะฉะนั้น มีหลายๆเคสนะครับหลายๆเคส ที่ สร้างความเสียหายจนกระทั่งคอมเพรสเซอร์เสียหายเลยนะครับแล้วก็มีหลายเคสที่พังสิ้นเชิงจนทุกอย่างต้องเปลี่ยนหมดนะครับอย่างเงี้ยอย่างคันนี้สองคันนี้เปลี่ยนแค่คอมจบนะครับเพราะว่าลูกค้าเคยมา flushing กับเราไปรอบแล้วรอบหนึ่งน้ำมันไม่ดำนะครับอ่ะมาดูเคสที่ ต่อมาเป็นนี้คันนี้ Toyota Altis นะครับ Toyota Altis คันนี้ คอมพังไม่มีแรงอัดเลยนะครับแต่ระบบไม่ดำนะครับ เพราะว่าเรา flushing ให้ลูกค้าไปสองรอบแล้วคันนี้เกิดจากอะไร ตั้งต้นเลยก็คือ คอยล์เย็นนะครับรั่วนะครับรั่ว รั่วแบบ เนี่ยแผงผุหมดเลยนะครับแต่ลูกค้าก็ยังใช้ต่อไปเรื่อยๆใช้ต่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้มีกลิ่นน้ำมันในระบบชัดเจน รถแสนโลนะครับทำไมถึงรั่ว อันนี้เท่าที่ตรวจสอบที่ตู้มีการเจาะรูเพื่อเอาน้ำยาครับเอาหัว ล้างแอร์เข้าไปล้างนะครับนี่คือค่าของน้ำยาล้างแอร์ที่ล้างไม่หมดนะครับ ของผมไม่ใช้น้ำยานะผมใช้น้ำเปล่าเท่านั้นเพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสที่จะรั่วได้เด็ดขาดนะครับไว้ใจได้ พอตู้รั่วเสร็จปุ๊บน้ำมันคอมไหลออกบริเวณนี้ ลงท่อระบายน้ำทิ้งนะครับทีนี้ลูกค้าก็ใช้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 ไปสุดท้ายน้ำมันคอมในระบบไม่เหลือเลยนะครับ ไม่เหลือเลย ทำให้ คอมเพรสเซอร์เนี่ย เนี่ย ร้อน น้ำมันรั่ว ซีลคอคอมรั่ว รั่วหมดเลยเนี่ยไม่มีแรงอัดอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ หมุนแบบโล่งๆเลย นะครับ แล้วก็เคสนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนทั้ง แผง คอม Expansion Valve นะครับ ของแท้หมดเลยนะครับ อย่างตู้นะครับ ตู้แอร์ถ้าเกิดว่า เลือกแท้นะครับ ถ้าจะกลุ่มโตต้านะครับ ก็จะเป็น Denso ท่านที่เลือกแท้จะเป็น Denso โลแดงเอโลโก้แดงนะครับ ส่วนถ้า เทียบ Denso เหมือนกัน แต่จะเป็น Denso Cool Gear ตัวนี้ราคาจะถูกลงมาหน่อยนะครับ แต่ประกันก็จะ เอ่อสั้นกว่านิดนึงนะครับ ประมาณนี้คอมลูกค้าเปลี่ยนแล้ว ตัวนี้คอมใช้ Stealth นะครับ แล้วก็ Expansion Valve เปลี่ยนแล้ว O-ring O-ring ของเราใช้ เอ็น โอ เค นะครับ แท้นะ คันนี้เปลี่ยน Dyer ด้วยนะครับ รถทุกคันนะครับ ที่เข้ามาใช้บริการที่เรานะครับ เปลี่ยนตู้เปลี่ยนแผงเปลี่ยนคอม ทุกคันนะครับ จะมีค่าบริการที่สูงกว่าคนอื่น ร้านอื่นทั่วไปนะครับ นิดนึงนะครับห้าร้อยถึงพันบาทจะสูงกว่าประมาณนั้นนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งผมใช้เครื่อง flushing นะครับ ผมมีสองตัว ทุกคันที่เปลี่ยนระบบเปลี่ยนชิ้นส่วนในรถ ผม flushing ออกทั้งหมดนะครับ น้ำมันคอมเก่าผมจะไม่ใช้เลย ผมไม่จะไม่เอาของใหม่ผสมของเก่านะครับ ผมจะเปลี่ยนทิ้งทั้งหมด เพราะนั้นใครที่ถามตู้ผมเปลี่ยนตู้ ห้าพันเก้าร้อย บ้าง หกพันห้าร้อย บ้าง เนี่ยคือราคาที่รวม flushing แล้วนะครับ flushing ระบบทั้งระบบนะ เอาน้ำมันเก่าออก เอาน้ำมันใหม่ใส่ ทุกอย่างการทำงานของเรานะครับทำผ่านเครื่องทั้งหมดนะครับ น้ำยาที่เราใช้ก็จะใช้ เอ็นโทเปียบ้างเอ่อไอวาตานิบ้าง ไอเบิร์กบ้าง แล้วแต่ช่วงนะครับ แล้วแต่ราคาน้ำมันไอ้น้ำยาแอร์ขึ้นหรือลงนะครับ ถ้าน้ำยาแอร์ตัวไหนขึ้น ผมก็จะ ลดลงหน่อยเพราะว่าไม่งั้นผมต้องปรับราคาขึ้นนะครับ ก็แจ้งให้ทราบ น้ำมันคอมที่ใช้นะครับ กลุ่มโตต้าใช้ Denso แท้เท่านั้นนะครับ ไม่มีเทียบนะครับ Denso แท้เท่านั้น ตามที่คู่มือรถเป็นตัวระบุนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเล่าให้ฟังว่าเวลาที่ผมบอกลูกค้าว่าถ้าน้ำมันคอมไม่เปลี่ยนหรือแสนโลไม่มาเช็คน้ำมันคอมเลย เราจะไม่รู้มันรั่วนะครับ ถ้ามันรั่วมันสร้างความเสียหายกับระบบเนี่ย มันทำให้เรา เสียเงินเยอะนะครับ เพราะเนี่ย พอรั่วเสร็จปุ๊บคอมร้อนคอมร้อนซีลคอคอมรั่ว ทุกอย่างพังหมดนะครับ ระบบดำหมด ตั้งต้นก่อนที่คอมจะน็อกนะ ลูกค้าใจฟังดีๆนะ ก่อนคอมน็อกมันต้องมีการรั่วมาก่อนนะครับ ถ้าไม่รั่วมันไม่พังนะครับ ส่วนใหญ่ระบบไม่พัง ถ้าไม่รั่ว ส่วนใหญ่น้ำมันมันรั่วถึงพังนะครับ เช่นตู้รั่วก่อน โอริงรั่วก่อนทำให้ของพังนะครับ เพราะนั้นการเปลี่ยนคอมไม่ใช่การแก้ปัญหานะ การเปลี่ยนคอมคือแก้ปัญหาปลายเหตุแล้วนะ แต่ก่อนเปลี่ยนคอมต้องหาต้นเหตุว่าเกิดจากอะไรนะครับ ก็ช่างตั้มหวานเย็นวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจใช้บริการ flushing นะครับ เริ่มต้น พันแปดร้อย บาทนะครับ เปลี่ยนตู้แอร์ก็ตู้แท้ ตู้เทียบ ตู้ OEM นะครับ ก็ ห้าพัน กว่าบาทจนถึง หกพันห้าร้อย บาท เจ็ดพันห้าร้อย บาท มีหมดนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วแต่ความยากง่ายของแต่แต่รุ่นแต่ละคันนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า สอง เก้า หก สอง หก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับอ่ะอย่าลืมมาดูคันนี้ อ่ะมาดูกันต่อว่าคันนี้หลังจากทำเสร็จแล้วนี่อุณหภูมิ อยู่ประมาณนี้ ห้าจุดห้า องศา นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ใครที่ใช้บริการสนใจใช้บริการทักได้เลย สวัสดีครับ